สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ วันนี้เมย์จะพาทุกท่านนะคะ มาชมอาคารพาณิชย์นะคะ อยู่ตรงร่มเกล้าของเรานี่เองนะคะ มีทั้งหมด 3 ชั้นเลยนะคะ นี่นะคะ อาคารพาณิชย์นะคะ ราคาขายนะคะ ราคาขายนะคะ ขายราคา 7 ล้านบาทนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบของอาคาร นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ มีรถสัญจรผ่านไปมาเยอะแยะเลยนะคะ อยู่ตรงร่มเกล้านะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ สภาพของอาคารพาณิชย์ยังใหม่อยู่เลยนะคะ นี่นะคะ เหมาะทำธุรกิจนะคะ นี่นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ทักเมย์มาเลยนะคะ 0924982979 ค่ะ หรือเพจโมเมขายที่ดินนะคะสำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ